ก็คือจะเปลี่ยนห้องเรียนให้มีความสุขนะครับแล้วก็พยายามให้ห้องเรียนของเรามีสีสันแล้วก็เป็นของตัวเองให้มากที่สุด นะครับแล้วก็พยายามเปลี่ยนจากที่เราเคยเรียนมาที่เน้นบรรยายครับให้เป็นทำกิจกรรมมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็พยายามให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรม นะครับให้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูแล้วก็นักเรียนมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับเทคนิคที่นำมาใช้ในการสอนนะครับก็จะนำมาใช้ด้วยความที่หลากหลายแล้วก็เน้นเป็นรูปธรรมเพราะด้วยบริบทของโรงเรียนนะครับไม่ค่อยนักเรียนยังเข้าไม่ถึงข้อมูลในบางอย่างแล้วก็เทคโนโลยีด้วยบางส่วน ก็เลยพยายามคิดสื่อการสอนต่างๆนะครับให้มันหลากหลายแล้วก็นักเรียนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นกิจกรรมวันนี้ครับกิจกรรมจู๊ อริยสัจสี่ก็คือให้นำเพลงที่ติด top chart นะครับนำมา วิเคราะห์ผ่านอริยสัจสี่ให้นักเรียนได้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นมากกว่าฟังบรรยาย หรือบางทีก็เล่นเป็นเกมอะครับเราจะอยู่ในรูปแบบของเป็นเกมซะส่วนใหญ่ ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือ ตอนแรกเราก็จะเหมือนต้องยอมรับว่าอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะค่อยๆปรับไป เรื่อยๆนะครับค่อยๆเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วก็มีการนำไปทดลองใช้แล้วก็นำไปปรับ แต่คาดหวังว่านักเรียนได้เกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อย ซึ่งถ้าแค่นักเรียนมีความสุขกับการเรียนเราก็พอใจแล้วครับ สำหรับการสอนของเราที่คิดว่าแตกต่างจากคนอื่นก็คือเรา ใช้ความสนุกสนานแล้วก็ความสุขใส่เข้าไปอะครับเพราะเราอยากให้ห้องเรียนของเรามีความสุขเราก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนจากตัวเองก่อน แล้วก็พยายามเน้นบรรยายให้น้อยลงแล้วก็เน้นปฏิบัติให้มากขึ้นนะครับมันอาจจะเหนื่อยตอนเตรียมแหละแต่ว่าผลเพื่อผลลัพธ์ที่ดีของผู้เรียนเราก็เลยต้องยอมเหนื่อยเพื่อแลกกับผลสำเร็จของผู้เรียน ครับ ผ่านมาเอาพูดง่ายๆคือถ้าย้อนกลับไปในสมัยเรียนนะครับเราจะทุกๆคนอะต้องผ่านระบบที่นั่งฟังบรรยายเป็นหลักแล้วเราไม่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนเราจะเป็นแค่ผู้รับสารเท่านั้นใช่ไหมครับแล้วคราวนี้ด้วยความที่ตัวเองนะครับเป็นคนที่อยู่ไม่นิ่งต้องใช้คำนี้เลยเป็นคนที่อยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่สุขแล้วเป็นคนที่เบื่อง่ายแล้วจะทำไงดีล่ะให้เด็กเนี่ยเขาสนุกกับการเรียนก็คือเหมือนเอาตัวเองไปเป็นเด็กอะครับเปรียบตัวเองไปเป็นเด็กแล้วทำให้เขามีความสุขกับการเรียนเราก็เลยเปลี่ยน จากการบรรยายเป็นทำกิจกรรมหรือถ้าบรรยายก็บรรยายให้น้อยที่สุดหรือเน้นการพูดคุยแต่ด้วยความที่นักเรียนนะครับไม่ได้เป็น ฝึกคิดมาตั้งแต่เด็กเราก็เลยเหมือนค่อยๆสอดแทรกเข้าไปให้เขาค่อยๆคิดแล้วก็เหมือนให้คิดสร้างสรรค์ โดยไม่ต้องเน้นความถูกผิดสักเท่าไหร่ ให้ลบความภาพกลัวที่ว่าตอบผิดโดนทำโทษออกไปเราจะเน้นความสุขกับการเรียน เน้นความสร้างสรรค์แล้วก็จินตนาการเป็นสำคัญ นะครับแล้วก็ดึงจุดเด่นของนักเรียนคือโรงเรียนนี้นักเรียนเขาระบายสีสวยนักเรียนเขาชอบระบายสีชอบวาดรูปเราก็เลยเอาจุดนี้ครับมาใช้ในการเรียนการสอน อาจจะสรุปเนื้อหาเป็น วาดการ์ตูนโมเอะการ์ตูนช่องหรือบางทีสอนเรื่องพุทธสาวกสาวิกาแทนที่จะแสดงละครที่เคยใช้ก็เปลี่ยนเป็นการสัมภาษณ์แบบดาราให้เขาสมมุติตัวเองเป็นพุทธสาวกคนนั้นเป็นสามัญชนเป็นดาราปกติและมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ตอบคำถามแบบดารานักเรียนก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นและ อินรู้สึกอินกับเนื้อหามากกว่าบรรยายทั่วไปอย่างนี้ครับ แล้วก็จะนำบอร์ดเกมต่างๆมาประยุกต์ใช้ เบียร์คิดว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงรอบตัวครับมันต้องเริ่มจากตัวเราก่อนถ้าเราเปลี่ยนตัวเองได้รอบๆตัวมันก็จะเปลี่ยนตามครับเหมือนพลังงานเราส่งให้เขาเขาจะรับพลังงานนั้นแล้วก็ เผยแพร่ออกไปต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าจะมุมมองการศึกษาคืออยากจะเน้นที่ ความหลากหลายของผู้เรียนไม่ได้เหมารวมว่าทุกคนคือนักเรียนเหมือนกันเราจะเน้นความแตกต่างแล้วก็จุดเด่นเนี่ยครับให้เป็นประโยชน์มากที่สุด นะครับเพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีเอกลักษณ์ความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันซึ่งมันเป็นจุดเด่นซึ่งที่น่าค้นหาและน่าสนใจสำหรับการจัดการเรียนการสอนต่อไป